รู้หรือไม่ คนจีนธรรมดาที่มีรายได้ปานกลาง มีอัตราการสร้างความมั่งคั่งเร็วกว่าคนทั่วไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Happiness Success นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเคล็ดลับการเงินที่ทรงพลังที่สุดของชาวจีน นั่นคือหลักสมดุล 3 ส่วนค่ะ หลายคนอาจเข้าใจว่าการลงทุนเป็นเรื่องของคนรวย หรือคนมีความรู้เฉพาะทาง แต่ความจริงแล้ว คนจีนธรรมดาหลายล้านคนใช้หลักการง่ายๆนี้เพื่อสร้างความมั่งคั่งมาหลายรุ่น แม้จะมีเงินเดือนธรรมดาธรรมดา ถ้าคุณเป็นคนที่มีรายได้ปานกลาง แต่ต้องการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว วันนี้เราจะเจาะลึกว่าหลักสมดุล 3 ส่วนคืออะไร และจะนำไปใช้ได้อย่างไรในชีวิตจริง หลักสมดุล 3 ส่วนของจีนเป็นแนวคิดโบราณที่สืบทอดมาหลายร้อยปี มีรากฐานมาจากปรัชญาความสมดุลของหยินหยาง และแนวคิดสามก๊กที่มองว่าทุกสิ่งในโลกล้วนต้องการความสมดุล แนวคิดนี้ถูกนำมาประยุกต์ใช้กับการเงินโดยพ่อค้าจีนโบราณที่แบ่งทรัพย์สินเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกสำหรับการค้าที่มีความเสี่ยงแต่ให้กำไรสูง ส่วนที่ 2 สำหรับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ และส่วนที่ 3 สำหรับเก็บเป็นทองคำหรือเงินสำรอง จนถึงปัจจุบันหลักการนี้ยังคงถูกใช้โดยนักลงทุนจีนทั่วโลก เพียงแต่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย หลี่เจียชุนนักวางแผนการเงินชื่อดังจากฮ่องกงกล่าวว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเสี่ยงมาก แต่มาจากการจัดสรรทรัพยากรอย่างสมดุล เหมือนกับที่ต้นไม้ต้องกระจายรากเพื่อยืนหยัดในพายุ ประโยชน์ที่สำคัญของหลักการนี้คือ ลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด สร้างการเติบโตในระยะยาวอย่างมั่นคง ทำให้ไม่พลาดโอกาสการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพ และช่วยให้นอนหลับสบายแม้ในช่วงเศรษฐกิจผันผวนค่ะ แล้วเราจะนำหลักสมดุล 3 ส่วนมาประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบันได้อย่างไร เรามาดูกันค่ะ ส่วนที่ 1 สินทรัพย์เติบโต คุณอาจจะลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาว หรือหุ้นบริษัทที่มีพื้นฐานดีและเติบโตต่อเนื่อง ส่วนนี้มีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ให้โอกาสเติบโตในระยะยาว โดยเฉพาะถ้าคุณเลือกลงทุนในธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตในอนาคต ส่วนที่ 2 ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ หรือบางท่านก็อาจจะลงทุนในที่ดินหรือบ้าน ถ้ามีเงินทุนมากพอค่ะ ส่วนนี้ให้ทั้งกระแสรายได้จากค่าเช่า และโอกาสเติบโตของมูลค่าในระยะยาว และส่วนที่ 3 สินทรัพย์มั่นคง เช่น พันธบัตรรัฐบาล กองทุนตราสารหนี้ หรือเงินฝากประจำที่ให้ดอกเบี้ยสูง ส่วนที่ 3 นี้มีความผันผวนต่ำ ให้ผลตอบแทนที่คาดเดาได้ และเป็นเสมือนเสาหลักที่มั่นคงของพอร์ตลงทุน เฉินไห่ถัง นักลงทุนรายย่อยจากเซี่ยงไฮ้กล่าวว่า ผมเริ่มต้นทำตามหลักสมดุลนี้ด้วยเงินเพียง 3,000 หยวนต่อเดือน ภายใน 8 ปี พอร์ตลงทุนของผมเติบโตอย่างมั่นคง แม้ในช่วงเศรษฐกิจถดถอย ผมก็ยังไม่ลำบาก สำหรับคนที่มีเงินน้อย คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการแบ่งเงินออมแต่ละเดือนเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน เช่น เงินทุน 3,000 บาท แบ่งเป็น 1,000 บาทต่อส่วน และทยอยสะสมในแต่ละกลุ่มสินทรัพย์ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าหลักสมดุล 3 ส่วนนี้จะเป็นแนวคิดที่ทรงพลัง แต่ก็มีข้อควรระวังและเทคนิคเพิ่มเติมที่คุณควรทราบไว้ค่ะ ข้อแรก ปรับสัดส่วนตามอายุ คนจีนเชื่อว่าคนอายุน้อยควรมีสัดส่วนในสินทรัพย์เติบโตมากกว่า และค่อยๆปรับเพิ่มสินทรัพย์มั่นคงเมื่ออายุมากขึ้น ข้อที่ 2 ทบทวนพอร์ตปีละครั้ง ตรวจสอบว่าสัดส่วนยังสมดุลหรือไม่ และปรับให้กลับมาหาสมดุล หากมีส่วนใดเติบโตหรือลดลงเกินไป เรื่องที่ 3 มีเงินฉุกเฉินแยกต่างหาก นอกเหนือจาก 3 ส่วนนี้ คุณควรมีเงินสำรองฉุกเฉินประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ข้อที่ 4 ลงทุนในสิ่งที่เข้าใจ หวังเจียนลินมหาเศรษฐีจีนกล่าวว่า อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ แม้ว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งในพอร์ตที่สมดุล และข้อที่ 5 ค่ะ เริ่มเล็กแต่สม่ำเสมอ เริ่มต้นด้วยจำนวนเล็กๆ แต่ทำอย่างต่อเนื่อง ดีกว่ารอให้มีเงินก้อนใหญ่ จำไว้ว่าหลักสมดุล 3 ส่วนไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัว คุณสามารถปรับให้เหมาะกับสถานการณ์การเงินและเป้าหมายส่วนตัวค่ะ เช่น บางคนอาจแบ่งเป็น 30 40 30 แทนที่จะเป็น 1 1 1 แต่หัวใจสำคัญคือการกระจายการลงทุนอย่างสมดุล คุณลองสำรวจพอร์ตลงทุนของตัวเองดูสิคะ ตอนนี้มีความสมดุลหรือเปล่า หรือว่าเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักสมดุล 3 ส่วน เคล็ดลับการเงินแบบจีนที่ช่วยให้คนรายได้ธรรมดา สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน แบ่งการลงทุนออกเป็น 3 ส่วนนะคะ สินทรัพย์เติบโตเพื่อโอกาสงอกเงย อสังหาริมทรัพย์เพื่อรายได้และมูลค่าเพิ่ม สินทรัพย์มั่นคงเพื่อความปลอดภัยและเสถียรภาพ แนวคิดนี้อาจดูเรียบง่าย แต่มีพลังมหาศาลหากปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนจีนธรรมดาหลายคนจึงสามารถสร้างความมั่งคั่งได้แม้เริ่มต้นจากศูนย์ อย่างที่สุภาษิตจีนกล่าวไว้ค่ะ การเดินทางพันลี้เริ่มต้นจากก้าวแรก วันนี้แม้จะมีเงินเพียงเล็กน้อย แต่คุณจะพบว่าเมื่อคุณจัดสรรการลงทุนแบบนี้ ความมั่งคั่งจะค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาว ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง HappinessSuccess นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ